สวัสดีครับผมขอนำเพื่อนๆทุกท่านมารับชมการจำลองการแข่งขันศึกฟุตบอล FA Community Shield นะครับประจำซีซั่นใหม่ซึ่งจะเริ่มการแข่งขันจริงในวันที่ 30 กรกฎาคมเวลา 23 นาฬิกาครับเรามาทำแมตช์นี้กันผ่านทาง FIFA 22 ให้แฟนๆทั้ง2ทีมได้รับชมกันแล้วก็ถือเป็นการต้อนรับ 2 กองหน้าคนใหม่ของทางฝั่งลิเวอร์พูลเป็นดาร์วิน นูเญซแล้วก็ฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นเออร์ลิง ฮาแลนด์จะได้ดวลกันในเกมนี้แหละครับในรายการ Community Shield นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่แนะนำแมตช์นี้มากันด้วยไม่รู้ว่าจบ 90 ทีจะเป็นอย่างไรในการจำลองแมตช์ก็มาร่วมรับชมร่วมลุ้นไปด้วยกันนะครับอาจจะเป็นเพียงแค่แมตช์จำลองก็ตามครับ จะตัวเล่นที่คาดว่าน่าจะ มีการใช้งานมากสุดในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ Player to Watch ในเกมนี้เป็น โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ของฝั่งลิเวอร์พูลนะครับ เดี๋ยวเรารอกันสักครู่ก็จะมาดูว่ารายชื่อของฝั่งลิเวอร์พูลจะมีใครบ้างนะครับรวมทั้งฝั่งของ แมนเชสเตอร์ซิตี้กันด้วยนะครับ บรรยากาศก่อนจะเริ่มเกมนะครับคู่นี้จะแข่งจริงเนี่ยที่สนาม King Power Stadium นะครับซึ่งในแมตช์นี้ก็ เลือกสนามไม่ได้ก็ต้องปรับตามที่โปรแกรมกำหนดมาให้แล้วครับ ก็ถือว่าได้ลองทีมกันก่อนจะเริ่มเกมสำคัญในซีซั่นใหม่แต่ละแมตช์แล้วครับมาดูรายชื่อของฝั่งลิเวอร์พูลกันก่อนนะครับประตูเป็นอลิสันเบเกอร์ครับกองหลังมีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาโนอิบราฮิมาโคนาเต้เวอร์จิลฟันไดแอนดูโรเบอร์สันนะครับแดนกลางมีเตียโกอาคันทาร่าฟาบินโยนาบีเกตาและ3ประสานครับลุยดิอาสดาวินนูนเยสแล้วก็โมฮัมเหม็ดซาร่านะครับ ส่วนฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลล่าสุดนะครับประตูเป็นเอเดอร์สันกองหลังมีคลายวอลเกอร์อาริกาปอต ลูเบนดิอาสครับแล้วก็ชอคันเซโลแดนกลางมีเบร์นาร์โดซิลวาครับ โรดี้เควินเดอบรอยแล้วก็สามประสานครับฟิลโฟเดนเออร์ลิงฮาแลนด์และ ริยาดมาเรสครับ เอาละครับเกมเริ่มเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนจะบุกจากขวาไปซ้ายครับส่วนลิเวอร์พูลครับมาในชุดสีแดงล้วนครับจะบุกจากซ้ายไปขวาบอลของซิตี้ถึงเออร์ลิงฮาแลนด์จี้หาใส่โอ้โหโยกดีพอได้ว่าจะพยายามออกมาทางซ้ายครับให้กับแบโดซิวาเจอฝั่งลิเวอร์พูลดักได้เกต้า เล่นกับเดียโก้ครับแล้วดูนุนเยสแทงให้กับซาร่ามีกันเซโลความเร็ว วิ่งถึงก่อนซาร่านะครับกาเซโลครับบอลของซิตี้ ฮาแลนด์ พาไปก่อนแล้วย้อนกลับมาที่โรดี้ตักมาสายมีกาเซโลจะดวลกับเกต้าวนดีได้แล้วเปิดมา มีโคนาเต้ครับเคดิ้งไม่ได้ก่อน ครับโรดี้พักตรงกลางชิงจังหวะกับฟาบินโยแล้วเป็นดาวินนูเยสครับมารับช่วงต่อ บอลของลิเวอร์พูลเกต้าให้ช่องที่ซาร่าแต่นี้กาเซโล ครับแจขนาดเส้นไปซาร่าจะได้ดวลแล้วตัดสินใจเปิดไปที่เสาสองครับเข้ามือของเอเดสันก่อนโอ้โหจังหวะ ได้หลุดมาทางขวาของซาร่าเปิดไปไม่ดีเท่าไหร่ครับ มาเลสมงตั้งกับวอลเกอร์เสหลักลงไปลุกมาเล่นต่อได้ครับบอลเล่นกันเร็วมากครับ โรเบอร์สันวางคำฟักยาวมาซาร่าชงต่อไปตรงกลางติดลูเบเดียสแล้วเจอบีบต้องคืนเอเดสันครับ วางแม่นๆตรงกลางโกนาเต้บีบสูงแล้วเตียโก้ไปไม่ถึงบอลครับแล้วเป็นของซิตี้แย่งคืนกลับมาได้ โฟเดนให้แบโดซิวาทะลุช่องมาบีบที่เรียบร้อยโอ้โหเล็งฮาแลนด์อยู่ก็มีฟันไดนะครับว่า โอ้โห รอสอดไปจากด้านหลังของเวอร์จิลฟันไดครับลิงฮาแลนด์จังหวะตัวช่องของเควินเดอบรอยครับ โอ้ยังไม่หลุดนะครับแนวรับลิเวอร์พูลยังทำหน้าที่ได้ดีอยู่เกต้าพาขึ้นมาเจอกับ ลูเบเดียสให้มาที่ซาร่าแล้วไม่เข้าใจการสื่อสารจังหวะนี้ไปเสียให้กับซิตี้เลยครับ โอ้แล้วกาเซโล วางยาวมาหน้าใช้ความเร็วของโฟเดนนะครับเกี่ยวได้ตรงกลางมีฮาแลนด์แล้วฟันได้ดักโอ้โหแล้วปั๊มแย่งมาได้ไปแล้วสวาถึงฮาแลนด์โคนาเต้ครับด่านสุดท้าย โอ้ยังช่วยลิเวอร์พูลไว้ได้ครับ เป็น20นาทีที่ผ่านไปเร็วนะครับแล้วก็ยังช่วงจริงจังหวะกันอยู่ครับของทั้งสองทีม เดียโก้ ดูเยสครับรับมาแล้วซาร่ามีขออยู่ทางขวาเปิดมาแล้วก็บอลลงของซาร่าได้ เจอกับคาเซโลคืนอเล็กซานเดอร์โน ไปในกรอบเขตโทษฟาบิโอเปิดติดเบนิอัสถึงซาร่าถึงอยู่ล็อบขวาอีกครั้งหนึ่งก็ยังติดครับเกต้า นอกกรอบเขตโทษเข้าซ้าย ไหลขวางมานูนเยสเราถึงดิอาสมาที่เกต้าแล้วครับโอ้โห โอ้ติดเซฟของเอเดสัน โอกาสจะได้ลุ้นขึ้นนำจากลิเวอร์พูลแต่ว่านาบีเกต้าครับซัดตัวนี้ไม่ผ่านมือของเอเดสัน คงได้แค่ลูกแต่มุมนะครับลิเวอร์พูลเปิดโดยเทนอเล็กซานเดอร์โนเปิดโด่งๆมาเป็นลาปอตมงออกมาเทนหนุนไปใหม่แล้วดิอาสตักไปใหม่แล้วนุนเยสซัดจังหวะนี้ก็เข้าประตูไปแต่ว่าธงขึ้นแล้วล่ะครับโอ้โหล้ำหน้าก่อนนะ โอ้ได้ ส่งบอลเข้าประตูแล้วว่าอยู่ในจังหวะที่ล้ำหน้าแล้วล่ะครับดาร์วิน นูเญซ โอ้นิดเดียวครับลิเวอร์พูล ส่งบอลเข้าตะข่ายแล้วก็เจอริบประตูคืนครับชัดเจนครับช็อตล้ำหน้าของนูนเยส ดิอาส พลิกได้ให้กับเดอบรอยเชื่อมกับโรดี้ ขอไปเมื่อสักครู่เป็นลิงฮาแลนด์นะครับ มาโรดี้เอาแล้วดู มาเลส มีฟาไดไปบังเลยครับไม่ให้เปิดแล้วย้อนกลับมาวอลเกอร์เล็งแล้วโอ้โหฟาบิโยครับ สไลด์ดักไว้ได้ก่อน ไอซอนต้องเคลียร์มา บอลไปอยู่ที่ดิอาส ลูดิอัส เตียโก้อยู่ตรงกลางสู้กันหาจังหวะที่จะ ยิงประตูขึ้นนำให้ได้ก่อนนะครับมาเลส เลือกแบร์นาโดซิวาแล้วตักข้ามมาให้กับโฟเดนยังมีอเล็กซานเดอร์โนครับเขียนว่าไม่ดีเข้าทางฮาเลนโอ้โห โอ้ยวันนี้ได้ยิงก็ไปตรงตัวของอลิสันครับโอ้เมื่อสักครู่เป็นเควินเดอบรอยนะครับ จากแถว2มาเกต้า จีเมงเราเลือกมา ไปหย่อนนูนเยสไปหน่อยครับเดอบรอย ฮาแลนด์ ไปกับเบโดซิวาเปิดติดเวอร์คิวฟันไดโฟเดนต้องคืนครับซิตี้ยังได้อยู่ ฮาแลนด์ ลุยมาใหม่สุดท้ายก็ยังไม่ผ่านเวอร์จิลฟันไดเลยครับมาเลี้ยงไป เจอเบรกจังหวะหยุดดื้อๆเลยครับแล้วโอ้โหดูเดียโก้ชิปให้กับดาวินนูนเยซัดเลยโอ้โห โอ้โหยังไม่ผ่านมือของเอเดสันโอกาสของลิเวอร์พูลครับ ดูบอลลงด้วยเท้าขวาแล้วซัดด้วยซ้ายครับ โอ้โหเอเดสันวันนี้หนึบเหลือเกินครับ จากหน้านี้เป็นโอกาสของนาบีเกต้าก็ยังยิงผ่านมือเขาไปไม่ได้ครับ เป็นเตะมุมอีกครั้งของลิเวอร์พูลครับกำลังจะเข้าสู่ในช่วง ของ5 นาทีสุดท้ายครับเควินเดอบรอยมีการบาดเจ็บรบกวนอยู่นะครับ แต่ตัวก็ ยังอยู่ในสนามเลยครับ เกมผ่านมาเร็วมากนะครับตอนนี้ 41 นาทีครับยังเสมอกันอยู่0-0ครับแต่ว่าเล่นกันได้สนุกมากๆนะครับ ก็เล่นสั้นบ้างลิเวอร์พูลเกต้าเปิดโด่งมาก็เสร็จเอเดสันแล้วครับนี้สบายครับ พยายามจะออกเร็วไปข้างหน้าก็ ไม่มีช่องก็ต้องเลือกตั้งกันใหม่จากแดนหลังแล้วครับ โรดี้ให้ ไพโดซูวาครับเรียบร้อยถึงหาแลนเลือกที่โฟเดนคืนครับฟิลโฟเดน ออกมาซ้ายคันเซโล เปิดพุ่งมาแล้วซัดเลยครับโอ้โห ซ้ายก็ติดโรเบอร์สันอยู่ โอกาสของซิตี้มาแล้วก็จบครึ่งแรกครับโอ้โหรายการ FA Community Shield จำลองการแข่งขันครับ ลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เสมอกันอยู่ครับ0-0ก็แต่ว่ามีโอกาสที่จะหนทางประตูขึ้นนำต้องลุ้นกันว่าในครึ่งหลังครับทีมใดจะ มาทำประตูขึ้นนำได้ก่อนเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ครับจะกลับมารับชมกันต่อในครึ่งหลังอีก45นาทีครับผม ครับเรากลับมารับชมกันต่อครับ ในรายการ FA Community Shield ครับลิเวอร์พูลดวลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้จบครึ่งแรกครับยังสวนกันอยู่0-0นะครับทำอะไรกันไม่ได้แต่ว่าเป็นเกมที่สู้กันได้สูสีมากๆนะครับทีมใดพลาดก่อนมีโอกาสที่จะ ไม่ได้ครอบครองถ้วยใบนี้เลยนะครับครับนูนเยสให้เกต้าแล้วดูช่องมาโอกาสได้ซัดโอ้โหเตียโก้ครับมายิงหลุดกรอบอย่างเหลือเชื่อครับ ซ้ายของเตียโก้ โอกาสลิเวอร์พูลมาอีกครั้งหนึ่งในช่วงต้นครึ่งหลังครับแต่ว่าทำไม่ได้ครับ แบบนี้นี่มาเจอซิตี้จบสกอร์เฉียบขาดกว่านี้มี น่าจะท้อไปเหมือนกันนะครับฝั่งลิเวอร์พูลก็ยิงยังไงก็ยังไม่ได้ประตูนะครับ ความเฉียบขาดยังไม่มาครับในเกมนี้ ครับซิตี้ขึ้นมาบ้างคาเซโล ที่ฮาแลนด์คืนแล้วดูครับจังหวะเล่นกันดูช่องมาฮาแลนด์ถึงก่อนฟันไดแล้วฮาแลนด์ซัดซ้ายโอ้โห โอ้นี่ก็มาเหลี่ยมบังนี่แล้วก็เข้าซ้ายของเออร์ลิงฮาแลนด์แล้วเป็น1-0ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ครับมาความเฉียบขาด ในการจบสกอร์ของเขาแล้วครับ จุดได้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกนำลิเวอร์พูลแล้วครับ1-0ครับทีที่51ครับโอ้แล้วดูขยับ นิดเดียวครับจังหวะที่ฟันไดปล่อยให้ฮาแลนด์ฉีกหนีไปได้นะครับ โอ้แล้วดูเลือกยิงมุมแคบเลยครับอลิสัน ออกมาปิด ไม่ดีเท่าไหร่ครับ1-0ครับโอ้โห อะไรครับสถานการณ์ตรงนี้กลับมาเป็นฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่ออกนำไปก่อนครับ โอกาสหนึ่งๆจะนี่อาจจะน้อยกว่าลิเวอร์พูลในช่วงครึ่งแรกแต่กลายเป็นว่าครึ่งหลังพวก เขานี่ครับมา
Goal for Manchester City,
ทำประตูได้
number 9, Erling Haaland.
ออกนำไปก่อนนะครับ มาดูลิเวอร์พูลจะแก้อย่างไรครับ เริ่มครึ่งหลังมาก็ยังพอมีเวลาอยู่ครับซาร่า เอาบอลลงแล้วโอ้โหซาร่า ยังดึงหนีการเซโลมาได้ เสียบเลยครับไอ้กะว่าอยู่ว่าซาร่าฝืนเปิดมาก็ ไม่ ผู้สิทธิ์ไม่ได้ย้อนให้เลยครับว่าเล่นต่อนะครับซาร่า อยู่จังหวะที่ยัง อยู่ในดุลยการที่ได้เปรียบก่อนนะครับ ครับที่ฮาแลนด์ทะลุช่องมาโอ้โหแล้วโอกาสหลุดมาเปิดมาที่เควินเดอบรอยเอาบอลลงตัวแรก หาช่องคืนมาที่มาเลสเปิดมาแล้วที่ฮาแลนด์โอ้โห โอ้จมูกแล้วเป็น2-0ครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้โอ้โห นี่ครับว่า เปิดตัวได้สวยหรูนะครับลิงฮาแลนด์ ในเกมสำคัญแบบนี้ครับ โอ้เดอะบอยบังครับนี่ครับมาเลสมาเปิดเห็นแล้วโฉบมาครับโอ้โหเลยครับเอาชนะโคนาเต้ได้ครับ โอ้โหร่างกายแข็งแกร่งเหลือเกินครับนี่ฮาแลนด์ครับ โอ้โหมง โอ้โหระยะนี่เสร็จเลยครับ2-0ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้หนีห่างไปแล้วครับ
Goal for Manchester City,
โอ้โหสุดยอดเลยครับลิงฮาแลนด์
number 9, Erling Haaland.
ครับมาดูลิเวอร์พูลครับจะทำอย่างไรครับแบบนี้ก็ มี ใบเหลืองย้อนให้กับชาคาเซโลนะครับ นูนเยสให้โรบิสันนูนเยส คุณเตียโก้ไปช้าเจอเดอบรอยจกบอลไปจากเท้าแล้วดูเดอบรอยครับจะให้กับโฟเดนมีแซงแล้วโอ้โหเทนโอ้ยังตามมาได้ทันนะครับเกือบจะโดน แซงเลยครับมูซิโก้อเล็กซานเดอร์โนให้กับโคนาเต้ อาริเซโนมาที่นาวิเกต้านะครับคืนฟาบินโญ เทียโก้ ฟาบินโญมองแล้ว วางมานะครับแล้วดูที่ดิอาสโอ้ไปชนกับวอลเกอร์ กลายเป็นเสียบอลแล้วครับฝั่งของลิเวอร์พูลแต่ว่าซิตี้เล่นก็เสียเหมือนกัน ครับมาดูนาบิเกต้าได้ซัดติดลูเบดิอาส จาคาเซโลเลือกอลิฮาแลนด์ จาคาเซโล ไปเองนะครับทางซ้ายที่อเล็กซานเดอร์โนไป รอดักจังหวะโยกด้านในเสียให้กับลิเวอร์พูลไปแล้วครับ เกต้า นุนเยส ซาร่ากับไปครับนุนเยสดูหนีจากด้านดิอาสมาแล้ว ให้กับบาซาร่าซัดแล้วเข้าทางเกต้าโอ้โห โอ้นี่ครับป้าไล่มาครับเป็น1-2ครับลิเวอร์พูล โอ้นาทีที่73ก็ยังมีเวลาอยู่ครับมาจะลุ้นตามตีเสมอ เดี๋ยวมาซาร่าไปซัดแล้วไปติดล็อกก่อนแล้วมาเข้าทางครับนาบีเกต้าครับ โอ้มาตามมาซ้ำบัลเล่จากวันนี้ก็ ทำได้ยอดเยี่ยมครับเกต้า นะครับไล่มาเป็น1-2ครับลิเวอร์พูล
Goal for Liverpool, number 8, Naby Keita.
ยังเหลือเวลาอยู่ด้วยนะครับเราดู วางมา เป็นลิเวอร์พูลเก็บได้ดิอาส ฟาบิโญโอ้โหฟาบิโญจ่ายเสียเจอซิตี้ดักแล้ว ฮาแลนด์ครับให้กับเควินเดอบรอยหลุดมาแล้วเลือกมาที่ฮาแลนด์โอ้โห โอ้ปิดไม่ได้ครับว่ายัง 2-1 อยู่ โอ้โหดูครับเดอบรอยให้ถอยพาแล้วไป เข้าขวาของฮาแลนด์ครับแล้วซัดโอ้โหอาริสัน โอ้ยังช่วยให้ลิเวอร์พูลตามอยู่เพียง1ประตูนะครับ มา76นาทีแล้ว
Substitution for Manchester City. Coming off the pitch,
แมนเชสเตอร์ซิตี้มีขยับเปลี่ยนครับส่ง
number 47, Phil Foden.
ราฮีมสเตอร์ลิงครับ
To be replaced by
มาแทน
number 7, Raheem Sterling.
ฟิลโฟเดนนะครับ ช่วงนาทีที่ 77 ครับ
Substitution for Liverpool.
ก็เต็มมุมของแมนซิตี้
Coming off the pitch, number 8,
ลิเวอร์พูลมีเปลี่ยนบ้างครับส่งจอร์แดนเฮเดอร์สัน
Naby Keita.
ครับมาแทน
Coming onto the pitch, number 14, Jordan Henderson.
นาบีเคต้านะครับ ทีที่ 77 เช่นเดียวกัน ครับดูเต็มมุมของซิตี้เดอะบรอยเปิดโค้งมาเฮนเดอร์สันครับมงสกัดออกมาตามมาเก็บที่แบร์โดซูบาครับ ครับเซลิงคืนแบร์โดซูบา ดิ่งเลยที่ฮาแลนด์จะพลิกหนีไม่ได้ครับเจอสไลด์ดักแล้วเดียโก้ เฮนเดอร์สัน เปิดมาที่อาริเซเดอร์โนถึงเฮนเดอร์สัน นูนเยสออกมาดิอาสคืนแล้วชิงกลับมาที่ดิอาสแล้วเอเดอร์สันให้ซาร่า ซาร่าไม่มีช่อง เกี่ยวมาใหม่เข้าทางซาร่าอยู่พลิกหนีมาแล้วก็ยอดมานูนเยสขึ้นม่วงชนกับดิอาสตรงไหนที่ซาร่าให้มาเฮเดอร์สันไปมาที่นูนเยสโอ้โห ดูครับว่า เป็นลิเวอร์พูลที่มาตามตีเสมอได้เป็น2-2ครับจากดาร์วิน นูเญซ เกมนี้ครับดูครับโดนไปก่อน2ประตูแล้วก็ตามตีเสมอครับใส่ แมนเชสเตอร์ซิตี้จนได้นะครับ คือตอนนี้ไม่รู้ว่า นูนเยสเนี่ยเจ้าตัวจะได้ใส่เบอร์อะไรนะครับ ถึงตอนที่เราทำคลิปนี้ก็ยังไม่ทราบว่า เจ้าตัวจะ สวมเสื้อหมายเลขอะไรนะครับ ถ้าไม่ตรงนี้อย่างไรต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับเอาครับมาดูโอกาสของฮาแลนด์ <laughs> อีกครั้งหนึ่งครับที่อาริสันไม่ยอมให้ผ่านมือเลยครับ โอ้โหเข้าซ้ายครับดูยิงน้ำหนักมากครับฮาแลนด์ แต่มุมของ แมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างครับเควินเดอบรอย
Substitution for Manchester City, coming off the pitch, number 16, Rodri, to be replaced by number 25, Fernandinho.
มีเปลี่ยนนะครับเป็น เฟร์นันดิโญครับลงมาแทน โบรดี้ ดู เบโดสุวาโยกไม่ผ่าน โรเบอร์สันนะครับต้องพาไปเองก่อน โรเบอร์สัน ดูครับพละกำลังยังดีอยู่นะครับฝั่งของลิเวอร์พูลครับดิอาส เทียโก้ โอ้แล้วดูตักข้ามมา <laughs> นุนเยสเกี่ยวไม่ได้ครับ ซาร่าคือเบียดเพียงขึ้นกันมาครับนุนเยสไออเล็กซานเดอร์โนเอาตัวเลือกซาร่าแล้วมาที่นุนเยสซัด <laughs> ติดบล็อกซาร่าซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็ยังติดบล็อกอยู่แล้วก็สุดท้ายครับว่า โอ้ยังได้ลุ้นจากจังหวะลูกเตะมุมอยู่นะครับลิเวอร์พูล มา จะเข้าสู่การ ดูทดมา5นาทีนี้ก็นาทีที่3แล้วนะครับทดเวลาบาดเจ็บ ครับดู จังหวะนี้ของ ลิเวอร์พูลแล้วครับอเล็กซานเดอร์โนเปิดมาเสาแรกครับราฮิม สเตอร์ลิง มาพักบอลกันเอาไว้ได้แล้วฟาบิโอให้มาใหม่แล้วกลายเป็นไม่ดีครับจ่ายลูกนี้ เพราะถ้าจบด้วยการเสมอกันนี้ก็จะไปชมกันจุดโทษนะครับ ว่าทีมใดจะคว้าชัยไปในแมตช์ การกุศลแมตช์นี้ด้วยนะครับ แล้วผู้ตัดสินเป่า จบเกมครับเสมอกันที่2-2จะตัดสินกันในการ ดวลจุดโทษชี้ขาดนะครับจะเป็นทีมใดที่ชนะเดี๋ยวรอกัน สักครู่หนึ่งนะครับต้องคัดเลือกตัวเล่นที่มีความมั่นใจมากที่สุดสำหรับทางลิเวอร์พูลแล้วก็แมนซิตี้แหละครับ เอาละครับคนแรกลิเวอร์พูลเป็นฟาบิโยเจ้าตัวเลือกไปทางซ้ายแล้วโอ้โหความนิ่งไปหลอกเอเดสันเลยครับ 1-0 ครับลิเวอร์พูลนำไปก่อนแล้วฝั่งของซิตี้เป็นเควินเดอะบรอยโอ้โห เอาครับเสมอกันที่ 1-1 ลิเวอร์พูลอยู่ที่ซาร่าโอ้โห จุดการครับซาร่า ดูฝั่งของซิตี้บ้างมาเลส ดูครับแม่มุมที่เลือกไปขวามือของตนเอง ดูที่ดาร์วิน นูนเยสแล้วโอ้โห สงสัยว่าไม่ได้ครับลิเวอร์พูลแล้วที่เออร์ลิงฮาแลนด์โอ้โหมีเท้าหลอกเท้าหลอก ครับดูที่ คนนี้เลยครับ ฝั่งของลิเวอร์พูลครับ เทียโก้คันทาร่าถ้าไม่เข้าซิตี้ชนะเลยครับเราเทโก้ซัดแบบนี้ไม่ได้แล้วก็เรียบร้อยแล้วครับว่าเป็น แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับโดนจุดโทษเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ครับในรายการจำลองการแข่งขันแมตช์ FA Community Shield ครับซึ่งคู่นี้จะแข่งจริงวันที่ 30 กรกฎาคม เวลา 5 ทุ่มนะครับ 23 นาฬิกาครับ โอ้แล้วดูยิงครับเดโก้ ยืนค้างอยู่เลยครับเอเดสันแต่ว่าจะยิงตรงกลางแล้วกลายเป็นว่า เตียโก้ ยิงไม่เข้าเองแล้วครับทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ เอาชนะในการดวลจุดโทษ ลิเวอร์พูลไปได้เลยครับพร้อมกับจะ ขึ้นปรับถ้วยครับในรายการคอมมูนิตี้ชิลด์นี้แหละครับ ก็มาแล้วนะครับกัปตันทีมเควินเดอบรอยครับจะอยู่ถ้วย เราดูครับที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับว่าใน FIFA 22 พวกเขาทำได้เลยครับ เอาชนะลิเวอร์พูลในการดวลจุดโทษแล้วก็ในเกม 90 นาทีนี้ถือว่า เล่นกันได้สุดมันยอดเยี่ยมมากๆทั้ง 2 ทีมเลยครับ แล้วก็จะ รำลากันไปด้วยนะครับภาพบรรยากาศแบบนี้การฉลองแชมป์ของ ฝั่งทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ก็ชื่นมื่นเลยครับ รับไปแล้ว ก็สำหรับวันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยแฟนๆทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่แมตช์หน้าแมตช์นี้คงต้องขอลาไปก่อนมีความสุขในการรับชมฟุตบอลนะครับสวัสดีครับ